บอกว่า อยากจะให้พระพาไปดูตัวบุญหน่อย ถ้าไม่เห็นตัวบุญวันนี้พระตาย เพราะว่ามันหมดสมัยหลอกลวงต้มตุ๋นกันแล้วเขาบอกนะ หลวงพ่อท่านบอกว่าบุญมันอยู่ที่ใจคน คนใจดีแหละเป็นบุญ คือคนบุญ แต่คนใจบาปก็คิดอยากจะอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนผู้อื่น ให้คนใจบุญเนี่ยมันก็นึกอยากจะอนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่น ไอ้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่นนี่แหละคือคนใจดีคนใจบุญ อันนั้นแหละเราก็เรียกว่าบุญบุญไม่เป็นตัวเป็นตนไม่เป็นก้อนอย่างโน้นอย่างนี้ท่านว่า เนี่ยอาศัยลักษณะอย่างเนี้ย เป็นบุญถ้าเราไปดูที่อื่นเราก็ไม่เห็นละ แต่ถามว่าอานิสงส์ของบุญ มันมามันมีอานิสงส์อย่างไงเขามองไม่เห็นตรงนี้ คนเราไม่รู้จักว่าการทำบุญต้องทำเยอะๆความจริงแล้วผู้ที่ได้เป็นกษัตริย์ผู้ที่ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิอะไรท่านก็ไม่ได้ทำบุญอะไรเยอะแยะแม้แต่พวกเทวดาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ทำบุญอะไรมากมาย แต่แต่ว่าพวกเราเองก็เหมือนกันเราเราก็ไม่ได้ทำบุญอะไรมากมายในอดีต ถ้าเราจะถามว่าเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าอดีตของเราเน่ะเคยทำบุญไว้น้อยมากขนาดไหน ถ้าเราไปดูที่อื่นไม่มีทางรู้ทางเห็น เรื่องบุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับจำชาติได้ความจริงแล้วไม่ใช่ความจำมันเป็นญาณเครื่องหยั่งรู้ของจิตโดยธรรมชาติ พระกรรมฐานเนี่ย ไม่ใช่พระ มีวุฒิการศึกษาสูงๆนะ คืออ่านพระไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกอะไรมากมาย ส่วนมากอาศัยประสบการณ์ทั้งหมด ที่เอามาเทศเอามาพูดครูบาอาจารย์เอามาเทศเอามาคุย ส่วนมากอาศัยประสบการณ์ อ่านหนังสือพระไตรปิฎกอ่านแล้วมันไม่เห็นมันไม่เชื่อ ใจเราเนี่ย มันไม่ใช่ว่า อะไรก็ได้หลอกมันได้ง่ายๆไม่ฉะนั้นเราหลอกเจ้าของไม่ได้เราก็ไปหลอกผู้อื่นไม่ได้เหมือนกัน ไม่ฉะนั้นเราจะให้พระพุทธเจ้าโกหกเราไหม เราต้องพิสูจน์ให้รู้ให้เห็นจริงว่ามันมีจริงหรือเปล่าสวรรค์นรกบุญนรกบุญบาปอะไรเงี้ย หรือว่าเขาเขียนไว้เฉยๆ ไอเราไปอ่านหนังสือมาแล้วก็เอาไปเผยแพร่ตามหนังสือ ทีนี้เราจะเราจะสนิทใจได้ยังไงว่าเราเราเอาธรรมะนั้นมาสอนคนนั้นมันเป็นของจริง ไม่ฉะนั้นเมื่อเราอยากจะรู้ของจริงเราต้องเห็นด้วยตาของเจ้าของรู้ด้วยใจของตนเอง อันนั้นล่ะเรามั่นใจในการเอาไปเผยแผ่ เพราะธรรมชาติอันนี้มันสามารถรู้ได้หมดทุกคน ถ้าหากว่าเราดูใจเจ้าของ รู้จักเจ้าของ ส่วนมากคนเราไม่รู้จักเจ้าของ เจ้าของตายเนี่ย ตายแล้วไปไหนไม่รู้ มาเกิดมายังไงไม่รู้ ตอนอยู่ในท้องแม่เป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะใจเราเมื่ออยู่ในท้องแม่เราก็เหมือนกับใจเราอยู่ในตัวของเรานี่แหละ เมื่อเราตายไปแล้ว ใจของเราก็เหมือนอยู่ธรรมดาก็เหมือนอยู่เดียวนี้แหละ ถึงไม่มีร่างกายมันก็เหมือนเดี๋ยวนี้ ไม่ฉะนั้นจึงไม่รู้เลยว่าเจ้าของตาย จิตเจ้าของออกจากร่างของเจ้าของ มองเห็นร่างเจ้าของกลายเป็นร่างของผู้อื่น เอ๊ะใครมันมานอนตายอยู่กุฏิเรา ก็เดินยืนมองเจ้าของอยู่อย่างเงี้ย ก็มันออกมาหลายครั้งหลายทีก็ถึงได้รู้เลยว่าโอ้ไอ้นั่นถ้ามันตายเขาเอาไปเผา ไอ้นี่ถ้ามันตายแล้วมันจะไปเกิดตรงโน้นตรงนี้เอ๊ะมันไปได้ยังไงเนี่ยมันจะดูตรงเนี้ย เราจะรู้เลยว่าเออไอ้นั่นมันตายแล้วมันเขาเผาทิ้งแน่นอนเลย ทีนี้ไอ้ตัวนี้ล่ะมันไปไหนล่ะทีนี้ แล้วมันปรารถนาอะไร จิตใจของมนุษย์เรานี่ปรารถนาแก้วแหวนเงินทอง สามีภรรยาที่ดีๆปรารถนาเอาสิ่งที่มันดีๆ และสิ่งที่มันดีๆก็คือมีแต่นี้แหละเรื่องทางโลกนี่แหละ ไอ้ดีประเสริฐเลิศฟ้ากว่านี้มันไม่เห็น สวรรค์มันเป็นยังไงมันไม่เห็นมันมันต้องการแต่แค่เงินทองเพชร อะไรพวกนี้เอามาห้อยคอตุงเลงตุงรางเอาไว้บอกโอ้มันโก้หรูไปคนเห็นเห็นโอ้ยมันดี ขนาดพระเนี่ย สอนคนอื่นให้รักษาศีลให้ทานแต่หลวงพ่อมีเงินในย่ามนะ เยอะ เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่นะเขาสอนกันบอกอย่าเอาเงินไปถวายพระ มันเป็นบาป ความจริงแล้วพระ ไม่เกี่ยว พระไม่มีเงินส่วนตัวอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของอาตมานี่ไม่เคยสอนว่าพวกท่านบวชมาแล้วพระ